Happy birthday to me ยัง หิวแล้ว สั่งข้าวไข่เจียว แต่ถ้าข้าวไข่เจียวมาหนูจะไปแหละ เอาละครับรอดูดวง8 โมงหนูไม่ตื่นพรุ่งนี้หนูมีเรียนด้วย พรุ่งนี้หนูมีเรียนตอน8 โมง แม่หมอเจ้าชู้เจ้าชู้อะไร fake news ค่ะ fake news ค่ะ อะไรมาเอาอะไรไปเจ้าชู้ไม่มีหรอก ไม่มีใครดูดวงแล้วใช่ไหมหนูจะลงแล้วนะ จะลงแล้วนะ ก็ดูตอบแชทแทบไม่ทัน ก็มันเกิดเนอะก็ตอบไม่ทันสิคะ เอสโคบา <laughs> กูเบื่อมึงว่ะ ไปนอนเหรอเราไปกินข้าวไข่เจียวค่ะ สวยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยครับ เริ่มกลัวละ อันนั้นน่ากลัวปะ อย่าไปพูดอย่างนั้นเซ่ หิวข้าวเลย ขอบคุณใจส้มค่ะ เฮ้ยทำให้มันดีๆเถอะ อย่าทำอย่างนี้นะ เขินวะ มีคนจำวันเกิดเราได้วะ เขินอ่ะ ทำไมมึงพิมพ์อย่างนี้อ่ะกูเริ่มกลัวแล้ว กูกลัวมึงนะมึงอย่าพูดอย่างนี้สิเพื่อน ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายเพราะไม่มีคนดูดวงกับหนูแล้ว